สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำหอยแครงแดงเดือด หอยแครงตะมุตะมิจะปุจะปิ ตะเปาะตะแปะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ตำพริกความเผ็ดตามใจชอบสิเป็นพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้จ้า ใส่น้ำตาลปี๊บชูรสน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าขวดหนึ่งทัพพี น้ำปลาร้าต้มเองสองทัพพีค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วคุเลคุเลคนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเด้อพี่น้อง จากนั้นก็หั่นบะเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยแต่ว่าใส่หลายมันก็สินัวนำเด้อค่ะพี่น้องสิได้น้ำนัวจากน้ำมะเขือเทศนะคะพี่น้องคะอันนี้แล้วก็ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะบางผู้เขาก็บ่ได้มักใส่มะเขือเทศเด้อพี่น้องแต่ว่าตุกมักใส่ตุกก็สิใส่ประมาณนี้แหละสองหน่วยสามหน่วยหน่วยใหญ่ก็สองหน่วยหน่วยน้อยก็สามหน่วยสิค่ะพี่น้องคะแล้วก็บีบบักนาวหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องคุเลคุเลคนให้เข้ากัน นี่ค่ะสีสันหน้าตาของตุกก็สิประมาณนี้น้ำก็หลายประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะบ่เค็มนะคะปลาร้าบ่เค็มค่ะ เสร็จแล้วซิมเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสได้ตามต้องการบ่บัดนี้เราก็ใส่หอยแครงตะเปาะตะแปะตะปุตะปิของเราลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีหูกระต่ายใบยาวเฮือนพ่อใหญ่ละเพิ่นเอิ้นจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ผักชีหูกระต่ายใบยาวเพิ่นเอิ้นโอ้ชื่อยาวแฮงค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะคนคุเลคุเลเบิ่งให้น้ำกับหอยแครงเข้ากันนะคะ สีสันเป็นตาแซ่บมากค่ะพี่น้องคะเทลงจัดลงถาดพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยจ้า
สิเอาอีกให้เต็มใหม่ก็ย่านพญายลักกินน้ำลายเต็มท้อง อืม
มาครับ
อืม แบบนี้ นี่ละ
หืม
แบบนี้ง่ายกว่า เฮ้ย อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ของให้ต้นหน่อยๆ หวานดี